สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับกับช่องรถยนต์มือสองเพื่อคุณครับผมปิ๊กครับฝ่ายขายรถยนต์มือสองบริษัทรถดีเด็ดออโต้จำกัดนะ วันนี้นะครับผมมาอยู่ที่ ลานจอดแสมขาวอีกแล้วนะครับจังหวัดฉะเชิงเทราครับนี่ รถแน่นๆเลยครับเดี๋ยวผมพาเดินดูอัปเดตกันหน่อยนะครับไปดูกันเลยครับผมก็
อ่าครับ
เดี๋ยวเรามาอัปเดตรถกันสักนิดนึงนะครับก็ มี Fortuner นะครับเข้ามานี่สองคันนะ นี่ครับผม รถเข้ามา เยอะมากๆเลยนะครับ สำหรับท่านที่ สนใจรถยนต์รุ่นไหนก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับเนี่ยอย่างสี่ประตูตัวเตี้ยก็ราคาอยู่ประมาณสี่แสน สี่แสน สี่แสนสี่ สี่แสนห้า ราวๆนี้นะครับนี่มีให้เลือกเยอะแยะเลยครับเลขไมล์หลักหมื่นก็มีนะครับเยอะเลย อ่าฮะเห็นถ้าเป็นอ่า ตัวสูงครับสี่ประตูตัวสูงเกียร์ออโต้ก็อยู่ราวๆห้าแสนกลางๆครับ นะ ห้าแสน ห้าแสนเจ็ดแล้วเราเนี้ยครับ นะอ่ะสำหรับอ่ายูสุนะครับนี่ยูสุตอนเดียวนะครับยูสุตอนเดียวก็ราคาอยู่ประมาณ สองแสน สองแสนกลางจนถึงสองแสนปลายนะครับมันก็แล้วแต่เลขไมล์แล้วก็ ปีรถด้วยนะ มีให้เลือกเยอะแยะเลยครับ สำหรับท่านที่สนใจอยากจะเข้ามาชมรถเลยตัวจริงๆเลยนะครับก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับนัดกันได้เลยเดี๋ยวผมพามาดูถึงตัวรถเลยครับ รถทุกคันนะครับเป็นรถยนต์หมดสัญญาเช่านะ จากข้าราชการหน่วยงานรัฐและเอกชนนะครับทั่วไปนะ เลขไมล์เป็นเลขไมล์แท้ทุกคันเลยครับ นะ รถยนต์เป็นของเครือบริษัท อาคเนแคปิตอลครับ ให้กับลูกค้าได้เช่านะพอหมดสัญญาก็นำกลับมาให้บริษัทรถดีเด็ด ได้จำหน่ายขายนะครับ เป็นบริษัทลูก Accord ครับ Honda Accord Hybrid นะ สำหรับอ่า Accord Hybrid ราคาก็อยู่ประมาณ เจ็ดแสน ต้นๆครับ นี่สี่ประตู สี่ประตูถ้าเป็นเครื่อง สองจุดแปด นะครับ โฟร์ wheel ก็อยู่ประมาณ เจ็ดแสน ปลายๆครับ กลางๆปลายๆอ่าประมาณ เจ็ดแสนห้า เจ็ดห้าเก้า ราวๆนี้ครับ นะ รถมีให้เลือกเยอะเลยนะครับ ถูกใจคันไหนก็ สามารถมาเลือกเป็นเจ้าของกันได้เลยนะ มีมากมายหลายแบบเลยครับ Honda Civic Honda City ก็มีครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ทุกคันเลยนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะ อ่า นี่อย่างคันนี้ก็เป็นหน้าใหม่แล้วนะ หน้าตัวนี้ก็ ราคาจะอยู่ประมาณ หกสี่เก้าครับ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน ครับ นี่ ยกสูงตัว Entry ครับ เกียร์ออโต้ เบนซ์เราก็มีครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ สอบถามกันเข้ามาได้นะ ผมจะได้หาข้อมูลในเรื่องรถเลขไมล์แล้วก็ราคานะครับ จะได้แจ้งลูกค้าได้ชัดเจน ยิ่งขึ้นนะ เพราะว่าแต่ละคันราคามันไม่เท่ากันนะครับ ที่แจ้งก็จะเป็นราคาคร่าวๆนะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ทุกคันครับนะ มีเป็นบางรุ่นเท่านั้นครับที่ ไม่สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ แต่ไม่เยอะครับไม่เยอะโดยส่วนใหญ่แล้วก็จัดไฟแนนซ์ได้ทุกคันเลย รถเยอะมากๆเลยครับสำหรับ แคปนะครับแคป แคปตัวเตี้ยนะครับ ก็ราคาอยู่ประมาณสามปลายปลายครับสามเก้าเก้า สี่แสนราวๆนี้ครับ แล้วแต่เลขไมล์แล้วแต่ ปี สำหรับ รถ ที่จอดที่ลานนี้นะครับลานแสมขาวจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ มีทั้งหมดประมาณพันกว่าคันนะ พันกว่าคันนะ จะเยอะกว่าที่โกดังนะครับโกดังจะจอดได้แค่ประมาณสี่ร้อยกว่าคัน รถสวยๆจะมาอยู่ที่นี่เยอะเลยครับ เลขไมล์น้อยๆนะครับหลักหมื่น แคมรี่ครับอ่า แคมรี่ สองจุดศูนย์ ก็ราคาอยู่ประมาณ แปดแสนครับราวๆนี้ อ่าสำหรับ โตโยต้าอันติสนะครับนี่อันติสหน้าเก่านะ มีทั้งเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย อี แล้วก็ หนึ่งพันหกร้อย ตัว G ครับนี่ มี เยอะมากๆเลยครับสำหรับอันติส เข้ามาเลือกชมกันได้เลยนะครับยังไงก็ต้องมีถูกใจสักคันแหละครับเยอะขนาดนี้ ถ้าลูกค้าอยากเข้ามาชมนะครับก็ โทรเข้ามานัดกันได้เลยนะครับผมจะได้มา standby เพื่อให้ลูกค้าได้ ชมกันนะสำหรับรถตู้นะครับรถตู้ก็มีการอัปเดตราคาใหม่นะครับ ปี สองพันสิบแปด ก็ อยู่ประมาณ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น บาทครับผม นะเลขใหม่ สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น น้อยมากๆครับ นี่ อันติด ยังไม่สุดเลยนะครับ เยอะมากๆรถตู้ก็ เยอะพอกันนะครับนี่ทั้งแถวเลย อันติดนี่ซ้อนกัน สี่ห้าแถว เลขไมล์แท้ทุกคันนะครับไม่ต้องกังวลนะ ของเราสภาพเดิมๆนะครับก็ เข้ามาไม่มีการกอไมล์ใดๆทั้งสิ้นนะ โอ้โหเยอะจริงๆครับ คลิปนี้ยาวหน่อยนะครับผมเดินมาให้สุดเลย สุด ลานเลยนะครับสุดลานจอดเลย เยอะมากๆ นี่ฮะบานสไลด์ข้างก็มีนะครับสำหรับลูกค้าต้องการเอาไปใช้งานขนของนะครับสไลด์ข้างขนของขึ้นง่ายๆนะครับ หน้าใหม่ครับนี่ตัวอันติดหน้าใหม่นะ ไม่น้อยๆเลยครับหมื่นสองหมื่นโลสามหมื่นโล หน้าใหม่ก็ราคาอยู่ประมาณห้าแสน ต้นๆครับห้าแสนสองเก้าห้าแสนสามเก้าประมาณนี้นะครับ นี่โอ้โหเยอะมากๆเลยครับ เข้ามาชมมาเลือกจับจองเป็นเจ้าของกันได้เลยนะครับ นี่ก็นี่ลูกมีลูกค้าเข้ามาชมเช่นกันนะ รถสวยๆทั้งนั้นครับอ่ะ โอเคประมาณนี้ครับผมครับผมสำหรับลูกค้านะครับที่ต้องการอยากจะแวะเข้ามาชม รถคันจริงๆกันนะครับก็สามารถติดต่อ อ่าโทรเข้ามาได้เลยนะครับเข้าเข้าโทรเข้ามานัด เข้ามาดูรถกันได้เลยนะครับที่ศูนย์ แปด สามครับห้า สี่ เก้า หก หก เก้า หกนะครับติดต่อเซลปิ๊กครับนะ เดี๋ยวผมพาเดิน ชมกันเลยนะครับเลือกรถกันเลยนะอ่ะสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
Kick.